สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินง่ายๆสไตล์เสี่ยขวัญครับ วันนี้ครับพริกแกงเครื่องในไก่ มากินกับลูกชายเหมือนเดิมครับขิงซ่า อ่ะมากินลูก กินข้าวครับผม <laughs> เหมือนเดิมครับถ้วยชามยังไม่ได้ล้าง <laughs> ช้อนกลางเลยยังไม่มี ท่านใดยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวด้วยกันครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับลูกชายไปทำคลิปต่อไป ผัดแบบน้ำคลุกคลิกครับ เผ็ดไหมลูก พริกแกงผมตำเอง อืม เผ็ดปี๊ดเลย <laughs> เหมือนเดิมครับกระติกเหลืองน้ำลิตรครึ่ง กระเทิบตรงนี้หน่อย เทิบมาได้ไหม อืม มาครับมากินข้าวด้วยกัน พริกแกงนี่ผมมีพริกกระเทียมพริกแห้งนะครับพริกแห้งพริกสดกระเทียม ตะไคร้ ข่า ตำตำ แล้วก็ผัด เห็นปะ เผ็ดไหม วันนี้กาญจนบุรีครึ้มทั้งวันเลยครับท้องฟ้า ฝนตกนิดๆหน่อยๆปล่อยๆหน่อยๆ มีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับติชม มาได้เลยครับเดี๋ยวผมกับลูกชายพร้อมที่จะปรับปรุง แล้วก็ จะได้เอามาเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ไอ้ที่ผมปวดนิ้วเนี่ย หมอคนนี้จัดยาแรงให้ผมแน่ๆเลย พอผมกินไปรู้สึกดีขึ้น ไม่รู้เป็นเกาหรือเปล่า <laughs> เพราะก็มียาโรคเกาให้ผมด้วย กินไปลูก กินเยอะ นะก็ต้อง อืม กินเยอะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสองคนพ่อลูกด้วยนะครับ ผมเริ่มทำเพิ่งเริ่มทำช่อง ขอบคุณท่านที่มาติดตามแล้วนะครับ และขอบคุณล่วงหน้าสำหรับที่สำหรับท่านที่กำลังจะติดตาม <laughs> ขอบคุณไว้ก่อนครับ <laughs> ช่วงนี้ยุงลายเยอะนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย ยิ่งเด็กๆนี่ อย่าให้กัด อย่าให้โดนกัดเชียวนะครับไข้เลือดออกกำลังระบาดช่วงนี้ ถ้าเป็นไข้เลือดออกแล้วรักษายาก อร่อยไหม อืมอร่อย <laughs> ลูกชายบอกอร่อย ปั่นนี่เลยนะ <laughs> สิวกำลังขึ้นเลยครับ <laughs> บอยล้างหน้าด้วยสบู่เดียวห้ามแกะห้ามเกา ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแผลเป็น อายุสิบเอ็ดขวบแล้ว อยู่ป ห้าแล้วครับ เป็นไปลูก ผมช่วงนี้ต้องลดข้าวหน่อย ข้าวกินเยอะไม่ได้ เดี๋ยวผมไก่ลดเบื้องต้นเอาให้เหลือสักเจ็ดสิบก่อน จะเก้าสิบนะครับ <laughs> ยังไม่รู้เลยจะเอาส่วนไหนออกดี อีกอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยยี่สิบโล ที่บ้านผมนี่ยุงลายเต็มเลย ยุงตัวเล็กๆ ของข้างหลังนี้เขาเขาเป็นสวนปาล์มอะ เป็นสวนปาล์มแล้วมีร่องน้ำด้วย โอ้โห ตัวเพาะยุงเลย กินลูก กินเยอะ กินเยอะจะได้โตเร็ว มาครับผม ท่านใดยังไม่ได้กินข้าวกินแล้วกันครับ เผ็ดครับผม <laughs> ใส่หลายพริก วันนี้กินกับข้าวเกลี้ยงเลย จากเต็มกระติกตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเหลือไว้กินยาหน่อยนึง น้ำ <laughs> กินน้ำลูก <laughs> ลูกชายผมเผ็ดปากเจอเลย <laughs> เรื่องเผ็ดทำอะไรเขาไม่ได้จริง แต่กินเผ็ดมากก็ไม่ดีครับ ไหนจะกระเพาะไหนจะลำไส้ อ่าโอเคครับผม อิ่มแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ว่าผมสองคนกับลูกชายจะมีอะไรกินกัน โอเคครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมสองคนพ่อลูกด้วยนะครับ โอเคครับผม งั้นผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ